มีคนขอแกแต่งงาน
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแก รอแป๊บนึงนะ รถฉันโดนชนอ่ะ
รถคันนี้ ต้องแพงมากๆแน่เลยอ่ะจะเอาปัญญาที่ไหนไปชดใช้เขาเนี่ยเฮ้ยตายแน่ๆตายแน่ๆ
อิงฟ้า
จิ๊บ เฮ้ย จิ๊บเองเหรอนึกว่าเจ้าของรถมาซะแล้ว
อ๋อ เปล่าหรอก ฉันแค่เดินมาแถวนี้น่ะ แล้วก็มาเจอแกนี่ไง
เออ ฉันก็ว่า รถแพงๆแบบนี้ใช่ว่าใครจะซื้อก็ซื้อได้เอ๊ะ แต่ว่าแกนี่ไม่เจอตั้งหลายปีสภาพเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังสภาพเหมือนเดิมเลยเนาะ
เรื่องของฉันเอาไว้ก่อนก็ได้ ว่าแต่แกเถอะ หลายปีมานี้เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตฉันก็ดีนะ ฉันมาสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการบริษัทข้างหน้านี้แหละ บริษัทนั่งเคลิ้ม
เอ๋ แกมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทนั่งเคลิ้มเหรอ งั้นก็ดีเลยสิ ฉันก็ทำงานที่บริษัทนี้เหมือนกัน
ใช่เหรอ แล้วนี่แกทำงานตำแหน่งอะไรอ่ะอ๋อ ตอนสมัยเรียนแกเรียนหนังสือโง่มากเลยนะ ฉันว่าแกน่าจะเป็นแม่บ้านหรือไม่ก็คนยกของ ถ้าฉันได้ตำแหน่งผู้จัดการเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอและเลื่อนตำแหน่งให้เธอเองนะ แต่ว่ามีข้อยกเว้น
จริงเหรอ ไม่เสียแรงเลยนะที่มีแกเป็นเพื่อน ว่าแต่ ข้อยกเว้นอะไรเหรอ
แกห้ามบอกกับคนอื่นว่าแกเป็นเพื่อนของฉันเด็ดขาดเข้าใจไหมฉันอายเขา
ได้สิ เอ่อ ว่าแต่ แกรีบไปสัมภาษณ์งานเถอะ เดี๋ยวไม่ทันนะ ส่วนเรื่องรถเดี๋ยวฉันช่วยจัดการให้ก่อน โห แผลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอองั้นฉันไปก่อนนะ
นี่ใครมาชนรถเนี่ย
คุณคะ คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะเขาค่ะเขาเป็นคนขับรถชนรถคุณเองค่ะฉันเห็นกับตาเลยนะคะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานชนรถตัวเองได้ด้วยเหรอคะ
เขาเป็นเพื่อนฉันเอง ก็เขานี่แหละที่ขับรถมาชนรถฉัน ตอนแรกฉันว่าจะไม่เอาเรื่องอะไรนะ แต่เขามาทำนิสัยเสียใส่ฉัน แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนนี่แหละไม่รู้จะเรียกค่าเสียหายยังไงดี งั้นเอางี้ น้ำขิงเธอแกล้งเป็นหัวหน้างานที่บริษัทเราเราไล่ฉันไปทำงานนะ เพราะว่าหลักฐานที่เขามาชนรถฉันเนี่ย หน้ามอเตอร์ไซค์เขายังมีรอยชนอยู่ แล้วอีกอย่างนะแถวๆนี้ก็มีกล้องวงจรด้วยน่าจะเป็นหลักฐานให้เราได้ น้ำขิงเธอเรียกค่าเสียหายจากเขาให้ได้มากที่สุดเลยนะ
ได้ค่ะคุณจิ๊บเดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ
นี่พวกคุณ คุณสองคนก็เคลียร์กันเองแล้วกันนะ หมดธุระของฉันแล้วฉันไปก่อนละ
เอ่อเดี๋ยวก่อนค่ะ มอไซค์นี่เป็นของคุณเหรอคะ
ก็ใช่ไงทำไมเหรอ
จิ๊บเดี๋ยวเธอกลับไปทำงานก่อนเลยนะเดี๋ยวไปสายก็โดนหักเงินหรอก
ได้ค่ะหัวหน้า
เฮ้ย คุณคะแต่ว่าเขาเป็นคนขับรถชนรถของคุณนะคะคุณจะปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
นี่คุณ รอยที่หน้ารถของคุณ และกล้องวงจรรอบๆนี้ก็ยืนยันได้แล้วนะคะว่าคุณอ่ะเป็นคนชนรถของฉัน
นี่ พวกคุณสองคนรวมหัวกันใช่ไหม ได้ถ้าฉันได้ตำแหน่งผู้จัดการเมื่อไหร่ฉันจะไล่พวกแกออกให้หมด ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอิงฟ้าทางบริษัทนั่งเคลิ้มของเรายังไม่สะดวกให้คุณเข้ามาสัมภาษณ์งานในวันนี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าทางบริษัทสะดวกยังไงจะติดต่อกลับไปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลค่ะ เฮ้ย ทำไมเสียงท่านประธานเหมือน จิ๊บ
นี่คุณ จ่ายค่าเสียหายมาด้วยนะคะหนึ่งแสนบาท
ฮะ การบ้านเด็กปหนึ่ง ทำไมมันยากอย่างนี้วะ
อ้าวคุณคุณคุณเหยียบมือฉันคุณเหยียบมือฉันโอ๊ย
เหยียบมือเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไอ้คนเก็บขยะนี่แกมาขวางทางฉันทำไมถอยไปไกลเลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรนะแกจะเลี้ยงเหล้าฉันเหรอโอเคโอเคงั้นฉันรีบไปนะจ้า
คุณ คุณ คุณคะ เงินค่ะ คุณ คุณคะ คุณ คุณ คุณคะ คุณ
อี นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยอย่ามาแตะตัวฉันนะ แกไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังรีบอยู่ ดูมือแกสิสกปรกซะขนาดนี้ถ้ามาโดนเสื้อของฉันนะแกมีปัญญาชดใช้ไหม
คุณ คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
อธิบายอะไรของแกนี่แกรู้ไหมว่าเสื้อของฉันแพงแค่ไหนเงินเดือนของแกทั้งเดือนยังไม่พอจ่ายค่าเสียหายเลย
แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเก็บ
เก็บเก็บอะไรได้เหรออ๋อคงเก็บขยะได้ละสิท่าอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลานะจะไปไหนก็ไปไอ้คนสกปรก
เออคุณ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่แล้วนี่แกเป็นใครคนหนึ่งล่ะ อ๋อคงเป็นผัวคนเก็บขยะคนนี้ละสินะ
ผม
ผมผมอะไร อ๋อ เมื่อกี้เมียของแกเอามือสกปรกมาแตะเสื้อของฉันจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะสองพัน
คุณโยครับ
เอ้าโซ่
บริษัทนั่งเคิร์มที่จะมาเซ็นสัญญากับเรา ตอนนี้เขาถึงหน้าออฟฟิศของเราแล้วนะครับ
จริงเหรอ เออโซ่ งั้นพี่รบกวนไปต้อนรับแขกให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่ตามไป
ได้ครับ
ฝากหน่อยนะ
ครับ
เอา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 ที่แท้ คุณก็เป็นคนมีระดับอยู่นี่ทำไมปล่อยให้เมียของตัวเองขายขยะอยู่แบบนี้ล่ะ
นี่พูดจาระวังปากหน่อยนะครับ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ แล้วผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องเขาด้วย แต่ผมทนเห็นไม่ได้ในสิ่งที่คุณทำกับน้องเขา
ไอโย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  คนอย่างคุณมันก็แค่หมาข้างทางที่ชอบเห่าไปวันๆชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
จริงๆผมก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ แต่ผมเห็นกิริยาวาจาของคุณตอนนี้ผมเริ่มอยากยุ่งขึ้นมา นี่ ก่อนที่จะไปว่าคนอื่นน่ะ ดูสัมภาระในกระเป๋าของคุณก่อนไหมว่ามีอะไรหาย
เฮ้ยเงินเงินฉันหายไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้หนูเก็บได้ค่ะพี่
ไอ้คนสกปรกนี่แกเก็บขยะอย่างเดียวไม่พอยังเป็นคนขี้ขโมยด้วยเหรอฮะแกนี่มัน
หนูไม่ได้ขโมยนะคะ
นี่คุณ ถ้าเขาคิดที่จะเอาของคุณไปจริงๆอ่ะเขาคงไม่มาคืนให้คุณหรอก ดูจากภายนอกก็ดูดีมีสกุลนะ ไม่น่ามีนิสัยต่ำทรามแบบนี้เลย เอามานี่
เฮ้ยเอาเงินฉันคืนมานะ
อยากได้คืนเหรอ ได้ งั้นคุณก็ขอโทษน้องเขาก่อนสิ ผมถึงจะคืน
นี่มันเงินของฉันนะฉันก็แค่อยากได้ของฉันคืน ใส่ฉันไปขอโทษไอ้คนสกปรกนี่นะ ฉันทำไม่ลงหรอก ฉันไม่ก้มหัวขอโทษไอ้คนสกปรกชั้นต่ำแบบนี้หรอก
นี่อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ คนเราอ่ะ ไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหน รวยแค่ไหน หรือว่าสวยแค่ไหน หรือว่างดงามแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตายกลายเป็นธุลี ของแบบนี้ไม่มีใครสามารถที่จะเอาไปได้หรอก สิ่งที่สำคัญคือคุณงามความดี ความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าก็ตาม และถ้าคุณคิดได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีกับแค่คนอื่น แต่จะเป็นผลดีต่อตัวคุณด้วย ผมเองก็พูดให้คุณฟังได้แค่นี้แหละ คิดได้ไม่ได้ก็สุดแล้วแต่คุณแล้วกันนะ อ่ะ นี่น้อง ไปทำงานกับพี่ พี่มีงานดีๆและเงินดีๆให้น้อง
จริงเหรอคะพี่ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ไป